สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะครับ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2556 นะครับ วันจันทร์ต้นเดือนนะครับ อยู่กับผมวุฒินันท์นาหิมและคุณโมไนยเย็นบุตรครับ
ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นทำการวันแรกนะครับของไตรมาสที่ 2 ก็เลยมาเจอกับ 2 หนุ่มก่อนนะฮะในช่วงนี้ ซึ่งในรอบสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับมีเรื่องใหญ่ๆทางด้านเศรษฐกิจที่ท่านต้องจับตาดูให้ดีเนี่ยหลายเรื่องด้วยกันไล่เรียงกันมานะครับตั้งแต่วันศุกร์นี้ก่อน 5 เมษายน รอดูซิว่าการใช้ไฟฟ้าสูงสุดจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่และปริมาณสำรองจะพอเพียงจะเกิดปัญหาไฟดับหรือไม่ก่อนถึงหน้านั้นนะครับวันพุธนี้ครับ 3 เมษายนมีการประชุมกนง.ก็ดูซิว่าจะตกลงคงหรือว่าจะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายแต่อยากจะพาไปดูเรื่องที่จับต้องได้ก่อนโดยเฉพาะการประชุมครม.สัญจรเมื่อวานนี้ฮะ
ครับการประชุมครม.สัญจรเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเองนะครับรัฐบาลก็ได้มีการพูดถึงงบประมาณถึง 622 ล้านบาทเนี่ยครับที่เขาประชุมไปเป็นครม.สัญจรที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งเนื้อหาหลักๆเองเนี่ยฮะทางด้านของ ทาง 5 จังหวัดที่เขาพูดถึงก็คือโครงการพัฒนาพื้นที่ กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 5 จังหวัดด้วยกันนั่นก็คือสมุทรปราการฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนครนายกและจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งวงเงินที่ว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็น 21 โครงการวงเงิน 622 ล้านบาทนะครับซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบหมายพูดถึงเรื่องของงบประมาณทั้งหมดเนี่ยนะโดยหน่วยงานเจ้าของโครงการเนี่ยก็จะเร่งจัดทำรายละเอียดเพื่อจะเสนอสำนักงบประมาณภายใน 2 สัปดาห์ซึ่งขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมยังอนุมัติในหลักการโครงการที่เสนอมาทั้งอีก 203 โครงการในวงเงิน 90,000 กว่าล้านบาทนะครับหากมาดูกันหน่อยนะครับว่า หลักๆแล้วเนี่ยจังหวัดที่ 5 จังหวัดดังกล่าวที่ผมพูดมาเมื่อครู่นี้ฮะมีอะไรบ้างนะครับ วงเงินอยู่ที่ 107 ล้านบาทเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ3โครงการด้วยกันสมุทรปราการ 3 โครงการวงเงิน 100 ล้านบาทนครนายก 4 โครงการวงเงิน 100 ล้านบาทสระแก้ว 4 โครงการวงเงิน 104 ล้านบาทแล้วจังหวัดปราจีนบุรี 3 โครงการวงเงิน 103 ล้านบาทนะครับซึ่งพื้นที่ในการพัฒนาเขาก็จะ พัฒนาโดยเฉพาะสนามบินสุวรรณภูมิในจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณโมนายฮะให้เป็นพื้นที่รองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมและก็กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยซึ่งต้องบอกว่าสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบขนส่งของไทยเราเองก็ว่าได้นะครับขณะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเขาก็จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งการรวบรวมและก็กระจายสินค้าส่วนทางด้านของนครนายกครับจะให้เป็นพื้นที่เกษตรคุณภาพเพื่อเป็นการส่งออกและก็มีแนวโน้มพัฒนาเป็นซิลิคอนวัลเลย์ด้วยนะครับตรงส่วนนี้จะเป็นคุณภาพสูงสักนิดหนึ่งซึ่งมีพื้นที่แก่อุตสาหกรรมตามแนวถนน304ขออภัยครับ304ฮะจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีก็ถือว่าจะเป็นพัฒนา เป็นฐานอุตสาหกรรมที่จะเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกแล้วก็รองรับการโยกย้ายอุตสาหกรรมจากพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับ ทางด้านของตะวันตกตอนกลางเช่นเดียวกันนะครับจังหวัดปราจีนบุรีก็อยู่ใน1ใน 5 จังหวัดที่ว่าไปนะครับเขาก็จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาแพทย์แผนไทยและพื้นที่ตอนล่างของจังหวัดสระแก้วก็จะเป็นศูนย์กลางการผลิตพืชพลังงานรวมทั้งอำเภออรัญญประเทศก็จะเป็นเมืองการค้าชายแดนหรือเป็นเมืองคู่แฝดของอรัญญประเทศปอยเปตนะครับ
ฟังดูแล้ว 5 จังหวัดพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเนี่ยนะฮะน่าจะเนื้อหอมพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าได้เม็ดเงินก้อนนี้จากทางครม.ไปโดยเฉพาะการพัฒนาเป็นศูนย์กลางทางด้านของอุตสาหกรรมทางด้านของแพทย์แผนไทยตลอดจนถึงขั้นเป็นซิลิคอนวัลเล่เมืองไทยเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ครม.สัญจรเนี่ยมีมติเห็นชอบออกมาและน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการเช่นเดียวกันก็คือการอนุมัติงบ400ล้านบาทจากทางกองทุนส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศครับเอามาใช้ในการส่งเสริมแล้วก็เพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการ SME ส่วนเกษตรกรก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับที่ท่านกำลังรอดูกันอยู่ว่าตกลงแล้วรัฐบาลจะอนุมัติหรือเปล่ากับโครงการรับจำนำข้าวนาปรังฤดูการผลิตปี 2556 สุดท้ายก็หนีไม่พ้นฮะครม.ก็อนุมัติออกมาตามคาดซึ่งก็จะเริ่มต้นรับจำนำนะครับ1 เมษายนก็คือวันนี้เป็นต้นไป แต่หลักเกณฑ์นั้นค่อนข้างจะเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะหลักเกณฑ์ที่เขาระบุว่าห้ามไม่ให้ข้าวเปลือกที่มีอายุน้อยกว่า110 วันเนี่ยเข้าร่วมโครงการเพราะถือว่าเป็นข้าวคุณภาพต่ำนะครับรวมทั้งยังมีข้าวพันธุ์อื่นๆอีก18 สายพันธุ์ด้วยกันที่กระทรวงเกษตรกำหนดเอาไว้ว่าไม่ให้เข้าร่วมโครงการนี้ คาดการเบื้องต้นนะครับว่าข้าวเปลือกนาปรังที่จะเข้าร่วมโครงการน่าจะอยู่ที่7 ล้านตันข้าวเปลือกในวงเงินที่ต้องใช้รับจำนำทั้งหมด 100,000 กับอีก 5,000 ล้านบาทเริ่มต้น 1 เมษายนเป็นต้นไปนอกจากนี้ครับยังมีหลักเกณฑ์ที่เข้มงวดเพิ่มเติมอีกอย่างเช่นชาวนาแต่ละรายเนี่ยจะจำนำข้าวเปลือกได้ปีละไม่เกิน2 ครั้งต่อแปลงต่อรายนะครับรวมถึงชาวนาก็ต้องนำผลผลิตเข้าโครงการได้ไม่เกิน 20% ของผลผลิตเฉลี่ยที่คำนวณเอาไว้เท่านั้นเองดังนั้นหลักเกณฑ์เปลี่ยนไปพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับต้องไปตรวจสอบรายละเอียดให้ดีว่าข้าวที่ท่านปลูกนั้นสามารถเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังรอบใหม่ได้หรือเปล่านะฮะ
ครับขณะที่ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะครับเขาก็จะเตรียมที่จะเดินหน้าเรื่องของ FTA นะครับ EU นะครับที่พร้อมกับส่ง 14 ทีม เพื่อที่จะคุยในช่วงนัดแรกที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกกันก่อนนะครับว่ามีเสียงคัดค้านกันออกมาเหมือนกัน แต่ทางด้านกระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมที่จะเดินหน้าจะ FTA EU นะครับโดยที่จะมีการเตรียมประชุมนัดแรกในเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมโดยเขาจะส่งหัวหน้าทีมเจรจาทั้ง 14 ชุดเนี่ยที่จัดตั้งขึ้นตามมติของคณะกรรมการเจรจา FTA ไทย EU โดย มีคุณโอฬารชัยประวัติเป็นประธานในการประชุมด้วยนะครับซึ่งจะกำหนดท่าทีในการเจรจาร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ข้อสรุปก่อนที่จะเดินทางไปเจรจากับ EU ก่อนนะครับซึ่ง 14 หัวข้อที่จะต้องมีการกำหนดท่าทีด้วยกันนะฮะก็จะมีด้วยการเรื่องของ 1 คือการค้าสินค้า 2 ก็จะเป็นกฎว่าด้วยถิ่นกำเนิดสินค้า 3 พิธีการศุลกากรและการอำนวยความสะดวกทางการค้า 4 มาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืชนะครับ 5 อุปสรรคทางเทคนิคต่อการค้า 6 มาตรการเยียวยาทางการค้า 7 การค้าบริการ 8 การค้าลงทุน 9 การซื้อจัดจ้างโดยรัฐ 10 ทรัพย์สินทางปัญญา 11 นโยบายด้านการแข่งขัน 12 การระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐ 13 การค้าและการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับและสุดท้ายคือ 14 คือบททั่วไปเกี่ยวกับความโปร่งใสและบริหารจัดการความตกลงนะครับซึ่งต้องบอกว่า เม็ดเงินของไทยที่ไปอยู่ใน EU นะครับมีความสำคัญมากโดยเฉพาะธุรกิจยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ภาคบริการนะครับเพื่อที่จะป้องกันการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นซึ่งต้องบอกว่าใน ปี 2554 นะฮะ EU เข้ามาลงทุนในไทยรวมๆอยู่ที่มูลค่าสัก 3,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะฮะซึ่งตรงนี้เองก็จะช่วยให้ไทยเนี่ยแก้ปัญหาในเรื่องของถูก EU ตัดสิทธิพิเศษทางภาษี GSP หรือทางด้านศุลกากรในวันที่ 1 มกราคมปี 58 ในช่วงของการเปิดประชาคมอาเซียนนั่นเองครับ
ทุกๆ ครั้งที่มีการไปเซ็นสัญญาเรื่องของ FTA นะครับแน่นอนว่าก็จะมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์และคนที่เสียประโยชน์ รัฐบาลก็หวังว่าคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยจะสามารถมาชดเชยได้กับสิทธิพิเศษ GSP ที่เราจะเสียไปในปี 58 แต่ก็อย่าลืมคนที่เสียประโยชน์เนี่ยท่านจะมีมาตรการอะไรดูแลผู้ประกอบการในกลุ่มนั้นด้วย ไม่อย่างนั้นเขาเสียเต็มๆและสุดท้ายเนี่ยอาจถึงขั้นปิดกิจการได้